ครับ สวัสดีครับ ผมอาจารย์เกตุเก้าฮินดูทารอทนะครับ เดี๋ยวนี้เรามาพยากรณ์ผู้ที่มีลัคนาอยู่ในราศีตุลเป็นลายปักษ์นะครับนะในช่วงของวันที่ สิบหก ไปจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด นะครับนะธันวาคม เอาล่ะนะครับคอนเทนต์นี้ก็จะเป็นในเรื่องของการเอาโหราศาสตร์ที่เดินจริงนะครับนะดาวเดินจริงเลย เป็นเรื่องเรื่องราวที่เกิดขึ้นจริงเลย แต่ที่นี้ไอ้จริงเนี่ยนะดีดียังไงเดี๋ยวเราเอาไพ่ไปช่วย เสียเสียยังไงก็เอาไพ่เข้าไปช่วยดูซิว่าจะลดความไม่ดียังไงนะส่วนดีก็จะทำยังไงให้มันเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าเข้าไปนะครับนะเอาละก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตาม และตอนนี้ท่านสามารถร่วมเป็นผู้มีพระคุณสนับสนุนช่องของอาจารย์เกตุเก้าจะเลี้ยงน้ำชากาแฟก็แล้วแต่สะดวกเลยอาจารย์ก็จะมีความยินดีเป็นอย่างมากตามรหัสพร้อมเพย์ข้างล่างนี้เลยนะครับเอาละเรามาเริ่มกันเลยนะครับนะสำหรับชาวราศีตุลดาวประจำตัวนะครับก็คือดาวพระศุกร์นะครับแล้วก็ในราศีตุลเนี่ยนะเราจะเรียกว่าตนุนะตอนนี้วิ่งเข้าไปอยู่ในเรือนพันธุก็เป็น ที่ตัวเราเองเนี่ยจะยุ่งเกี่ยวเรื่องของการก่อร่างสร้างตัวญาติพี่น้องนะอสังหาริมทรัพย์ยุ่งยุ่งเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆนะครับกับสิ่งแวดล้อมรอบตัวในขณะเดียวกันก็ดาวเจ้าเรือนมรณะในราศีพฤษภก็มาอยู่ในเรือนพันธุก็บางคนก็อาจจะยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นเกี่ยวเรื่องของคนในบ้านนะบางคนเองก็มีเกณฑ์ที่จะถูก เปลี่ยนมือนะหลักทรัพย์ในลักษณะต่างๆหรือบางคนเนี่ยนะครับอาจจะยุ่งเกี่ยวกับเรื่องของมรดกลักษณะต่างๆก็สามารถเกิดขึ้นได้หมดเลยนะครับนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูซิว่าไพ่เนี่ยอยากจะเสริมยังไงนะครับและอยากจะเตือนเรื่องอะไรบ้างนะสำหรับชาวราศีตุลนะครับเอาละโอ้ได้ไพ่นี้ <laughs> ได้ไพ่จันทรานะครับนะเออได้ไพ่จันทราเอาเรามาดูในส่วนหนึ่งก่อนนะครับนะถ้าเรามองในลักษณะการหา นะครับตนุวิ่งเข้าไปอยู่ในเรือนของพันธุเนี่ยถ้าเรามองในลักษณะการหาเนี่ยเขาเรียกว่าตัวของเราเองนะครับนะเวลาทำอะไรก็พยายามนะครับนะอย่าเอาแต่ตัวเอาแต่ใจหรือเอาแต่ความรู้สึกของตนเองเพราะว่าสิ่งนั้นเนี่ยจะทำให้รายได้หรือผลประโยชน์หรือสิ่งที่เราจะได้รับเนี่ยมันลดน้อยถอยลงนะครับเพราะพระจันทร์เนี่ยเป็นไพ่ที่ผิดหวังครึ่งหนึ่งสมหวังครึ่งหนึ่งอยู่ที่ว่าเราจะเลือกทางไหนนะครับถ้าเราเลือกตามใจตัวเองนี่ผิดหวังแน่นอนแต่ถ้าเกิดเราเลือกที่จะนะดูตามสถานการณ์ตามน้ำไปคุณก็สามารถที่จะประสบผลสำเร็จเกี่ยวในเรื่องของหลักทรัพย์ในลักษณะต่างๆก็เป็นไพ่ที่เตือนในลักษณะว่าทำอะไรดูในเรื่องของเหตุผลดูในเรื่องของความเอ่อเป็นจริงนะครับนะถ้าอันไหนให้คุณเราก็ลุยนะถ้าอันไหนให้โทษเราก็ถอยแค่นั้นเองนะครับนะอีกส่วนหนึ่งนะดาวเจ้าเรือนมรณะมาพันธุเนี่ยก็ต้องบอกว่าในในช่วงนี้นะครับนะถ้าเกิดว่าเป็นลักษณะที่ประนีประนอมกันได้เนี่ยเราก็โอเคนะนะครับนะสมมติว่าอาจจะ ยุ่งยุ่งเกี่ยวกับเรื่องของหลักทรัพย์นะครับเรื่องของมรดกนะกับพี่น้องกับญาติพี่น้องอะไรเงี้ยลองประนีประนอมกันก่อนลองคุยกันก่อนนะก่อนที่จะไปถึงลงถึงศาลหรืออะไรยังไงนะครับบางทีบางครั้งอาจจะเสียเปรียบนิดๆหน่อยๆนะครับถ้าเราดูแล้วเนี่ยมันไม่ได้มากไม่ได้มายอะไรเนี่ยก็อาจจะหยุดหยวนไปก่อนนะครับนะแต่ถ้าเกิดมันถึงขั้นที่ถูกรัดเอาเปรียบมากๆก็อันนี้ก็ไม่ไหวเหมือนกันนะครับนะก็ลองดูนะขอให้ประนีประนอมก่อนนะเพื่อที่ว่าจะทำให้ทรัพย์สินเงินทองเงินตาของเราเองเนี่ยยังคงอยู่ไม่ไม่ล่อยหลอไปมากไม่เสียหายไปมากนะก็ก็คุยกันนะครับแต่บางทีเนี่ยไม่ยอมไม่ยอมท่าเดียวเนี่ยบางทีมันก็มันก็อาจจะทำให้ลำบากนะครับเพราะขบวนการศาลเนี่ยบางทีมันก็ ก็นานพอสมควรแหละนะครับนะก็เชื่อมโยงกันหลายคนไหนจะค่าเสียค่านู่นค่านี่ค่าอะไรเงี้ยนะถ้าคุยกันได้จบกันได้ตรงนี้ก่อนก็จะเป็นการดีก็เขาเรียกว่าอยู่ในช่วงไกล่เกลี่ยแหละลองไกล่เกลี่ยดูก่อนนะครับนะก็ประมาณนี้นะครับนะเอาละนะครับนะเรามาดูกันต่อนะ เรามาดูดาวพระอาทิตย์ นะครับดาวพระอาทิตย์เองเนี่ยท่านเป็นดาวเจ้าเรือนในราศีสิงห์เราจะเรียกว่าภพลาภะ ลาภะไปอยู่ในเรือนสหชะเนี่ยก็ต้องบอกว่าจะเป็นช่วงที่ ตัวของเราเองเนี่ยนะครับนะจะโดดเด่นเกี่ยวในเรื่องของสังคมคนหมู่มากมีโชคมีลาภจากสังคมสื่อโซเชียลลักษณะต่างๆแต่เราดูซิไพ่อยากจะบอกเรื่องอะไรบ้างนะให้เราเฮงๆเลยนะครับ เอาละ นะครับได้ไพ่ พระศรีราม นะครับไพ่ศรีรามเนี่ยเป็นไพ่ที่ต้องบอกได้เลยนะครับนะเป็นไพ่ที่เราทำอะไรก็แล้วแต่เราอย่าประมาท เราอย่าคิดว่าเฮ้ยคนนี้เป็นคนสนิทนะไม่หักหลังเราหรอกคนนี้เป็นพี่น้องท้องแท้ๆเรานะเป็นพี่น้องท้องเดียวกันนะไม่หักหลังเราหรอกไม่ใช่นะไพ่เนี้ยท่านเองถูกเนรเทศไปอยู่ในป่าสิบกว่าปีพระรามอ่ะพอจะได้กลับมาครองเมืองอโยธยาเนี่ยท่านยังไม่นั่งบัลลังก์เลยท่านยังยืนยังถือยังถือธนูยังยังถืออะไรเตรียมพร้อมเนี่ยเหมือนกันนะครับตัวของเราเองเนี่ยได้โชคได้ลาภด้วยความสำเร็จเนี่ยนะครับนะเกิดมาจากสังคมหรือคนหมู่มากคุณก็อย่าประมาทคุณก็อย่าเหลิงคุณอย่าคิดว่าเออเขาจะรักเขาจะเอ็นดูเราอะไรมากๆนะถ้าเกิดคุณทำอะไรพลาดมาเนี่ยนะ คุณก็อาจจะถูกดิสเครดิตในลักษณะต่างๆโดนบูลลี่ก็ได้เหมือนกันนะก็คืออย่าประมาทนะแต่ก็ต้องยืนยันว่าชาวราศีตุลเนี่ยนะครับคุณยังได้รับผลดีจากสังคมคนหมู่มากบางคนเป็นพ่อค้าออนไลน์แม่ค้าออนไลน์ไลฟ์สดขายของลักษณะประมาณนี้นะขายดิบขายดีอันนี้ถือว่าโอเคแต่เขาบอกว่าอย่าประมาทถ้าไม่ประมาทไม่มีปัญหาคุณก็จะเจริญก้าวหน้าแล้วคุณอย่าไปแซะใครอย่าไปว่าใครนะครับอย่าไปดูถูกใครนะครับนะอย่าไปอวดร่ำอวดรวยนะครับเดี๋ยวทัวร์จะลงนะครับไพ่นี้เป็นไพ่ที่ว่าอย่าประมาทถ้าไม่ประมาทก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับนะเอาละนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะดาวพระอังคาร ดาวพระอังคารเป็นดาวเจ้าเรือนการเงิน ดาวเจ้าเรือนคู่ครองอันนี้เป็นเกษตราธิบดีต้องบอกเลยว่า จับอะไรก็เป็นเงินคิดอะไรก็เป็นเงินเป็นทองแล้วก็สมหวังในเรื่องของความรักด้วยนะคู่ครองก็ช่วยนะครับในลักษณะการหาเงินหาทองลักษณะต่างๆก็เนื้อหอมด้วยคนโสดก็เนื้อหอมถือว่าดาวอังคารตรงนี้ให้คุณกับชาวราศีตุลมากๆเลยนะครับนะนะในช่วงของวันที่สิบหกจนถึงวันที่สามสิบเอ็ดนะครับธันวาเอาละนะเดี๋ยวเรามาดูซิว่าดีเยี่ยมเนี่ยต้องยังไงทำไมถึงจะให้ดีเยี่ยมมากๆเลยเรื่องการเงินและความรักดูซิไพ่อยากจะบอกว่าอะไรโอเคนะครับนะเขาบอกอย่างนี้การเงินการทองคุณต้องอยู่ในเรื่องของการเสาะแสวงหาด้วยคุณอยากจะได้การเงินการทองเนี่ยคุณต้องหาสินค้าผลิตภัณฑ์คุณต้องเสริมเติมความรู้คุณเข้ามาเรื่อยๆคุณเห็นว่าดีแล้วคุณจบแค่นี้ไม่ใช่นะคุณต้องขยับขยายไปเรื่อยพระนารทมุนีเนี่ยท่านเป็นเอ่อเขาเรียกคล้ายๆกับฤาษีที่แบบว่าเก่งมากนะเป็นครุเก่งมากเลยท่านเดินทางเสาะแสวงหาไปทั่วโลกนะเดินไปไม่มีหยุดนะครับก็เหมือนเราเนี่ยแหละนะครับทรัพย์สินเงินทองอะไรนะสินค้าบริการอะไรนะครับนะแล้วแต่สายงานเลยของแต่ละคนขอให้คุณพัฒนาต่อยอดไปเรื่อยๆนะอย่าหยุดพัฒนาแล้วการเงินการทองคุณเนี่ยจะเป็นไปดังคำทำนายนะที่ดาวพระอังคารเป็นเกษตรนะครับรวมทั้งความรักนะครับคุณอยากจะได้ใครเป็นสามีคุณอยากจะได้ใครเป็นภรรยาเนี่ยนะครับคุณก็ต้องเสาะแสวงหาคุณจะต้องจูนนะว่าให้เข้ากับตัวเราเองนะครับนะเรามีข้อดีอะไรเรามีข้อเสียอะไรเราต้องรู้นะแล้วเราก็ต้องทำให้แฟนเรารู้ด้วยนะครับนะอันนี้คือก่อนแต่งนะ <laughs> ก่อนแต่งนะเออทำให้ทำให้รู้ด้วยว่าเราเป็นคนอย่างนี้รับได้ไหมรับได้เราก็คบกันนะครับรับไม่ได้ก็เป็นเพื่อนกันไปก่อนนะจนกว่าจะมาปรับจูนกันเข้าเนี่ยถึงเป็นเป็นโอเคนะเป็นคู่ครองกันสำหรับคนที่เป็นคู่ครองกันอยู่แล้วเป็นแฟนกันอยู่แล้วหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับนะให้คุณลองคิดดูว่าแฟนคุณชอบอะไรแฟนคุณเกลียดอะไรนะถ้าแฟนคุณชอบสิ่งนี้คุณก็ทำถ้าคุณอยากให้เขารักคุณคุณก็ทำสิ่งนี้นะถ้าเกิดเขาไม่ชอบอะไรเขาเกลียดอะไรเราอย่าไปทำถึงแม้บางครั้งเนี่ยมันอาจจะฝืนใจเราเช่นบางคนเนี่ยนิสัยชอบตะคอกแฟนอย่างเงี้ย ชอบตะคอกแฟนชอบด่าแฟนชอบดูถูกแฟน อะไรประมาณนี้อันนี้คุณก็ต้องเลิกนะถ้าสิ่งนี้เขาไม่ชอบคุณก็ต้องหยุดนะเพราะว่ามันจะทำให้ความรักของคุณเนี่ยมันไปต่อได้มันจะมันจะโอเคอ่ะก็ลองไปคิดดูนะครับนะว่าข้อไหนเขาชอบข้อไหนเขาไม่ชอบนะครับก็ถ้าเราอยากให้เขารักเราก็ทำที่เขาชอบมากๆถ้าเราอยากให้เขาเกลียด <laughs> เราก็ทำในสิ่งที่เขาไม่ชอบนะเนี่ยได้เลิกกันแน่เลยถ้าเป็นอย่างนั้นนะครับนะก็ประมาณนี้นะครับนะเอาละนะครับนะเดี๋ยวเรามาดูกันต่อดาวพระพุธนะครับ ดาวพระพุธเอง นะครับท่านเป็นดาวเจ้าเรือนวินาศนะครับวินาศวิ่งเข้ามาอยู่ในเรือนสหชาก็ระวังเกี่ยวเรื่องของเพื่อนฝูงส่วนหนึ่งแต่ว่าสุภะก็วิ่งเข้ามาอยู่ในเรือนของสหชะเหมือนกันนะครับทั้งวินาศสหชะทั้งสุภะวิ สหชะเนี่ยก็ก็แปลว่ามีเกณฑ์ที่คุณจะได้รับการสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่นะครับนะได้รับการสนับสนุนจากสังคมเพื่อนฝูง นะสังคมออนไลน์อะไรเงี้ยแต่ในขณะเดียววินาศก็มีก็เท่ากับว่าก็มีทั้งดีและก็ไม่ดีนะครับนะเดี๋ยวดูซิว่าไพ่อยากจะเตือนเรื่องอะไรนะครับนะ เอาละนะครับก็ต้องบอกว่าอย่างนี้นะครับนะได้ไพ่ยะมุนาเทวีคือไพ่นี้เนี่ยจะต่างจากพระแม่คงคานะ นะครับ พระแม่คงคาเนี่ยเป็นแม่น้ำสายหลักแต่ทุกคนเอาสิ่งไม่ดีมาลง นะแต่อันเนี้ยไพ่ยมุนาเทวีเนี่ยอันนี้เป็นแม่น้ำสายรองแต่ก็จะเป็นในเรื่องของเอ่อมีแต่สิ่งดีๆไม่มีใครเขาเอาไป เอ่อทิ้งเหมือนพระแม่คงคานะก็ส่วนใหญ่จะมีมิตรที่ดีมิตรสหายที่ดีอะไรที่ดีนั่นหมายถึงว่าเวลาคุณเนี่ยนะครับนะเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่ นะครับหรืออะไรยังไงเนี่ยให้หาคนที่คุณรู้สึกว่าเออเขาเป็นมิตรกับคุณนะนะครับนะให้เขาเป็นมิตรกับคุณเขารู้สึกดีกับคุณเนี่ยคุณเข้าหาเขานะครับเพราะไพ่นี้เป็นไพ่ที่เกี่ยวในเรื่องของเอ่อความเมตตาที่มีให้กันอันนี้บางคนเนี่ยตัดสินใจว่าบางทีอาจจะไปขอความช่วยเหลือเนี่ยกับกอไก่กับขอไข่เนี่ยให้คุณคิดดูนะถ้าเกิดกอไก่คุณไม่ค่อยสนิทคุณยังไม่ต้องเข้าหาเขานะคุณไปเข้าหาคนที่คุณสนิทคนที่คุณโอเคนะครับอย่างนั้นจะดีกว่านะจะให้คุณกว่านะครับส่วนไอ้คำว่าวินาศไปอยู่ในเรือนสหชะเนี่ยนะครับนะก็ต้องต้องเป็นการบอกว่าอย่างนี้นะครับนะว่าตัวคุณเองเนี่ยพยายามอย่าใจดีจนเกินไปนะครับนะเพราะไพ่นี้เป็นไพ่ที่ใจดีเกินเหตุ <laughs> เขาเรียกว่าใจดีมากนะครับก็ก็เราก็ต้องป้องกันนะครับนะก็เขาเรียกว่าอย่าตามใจนะครับจนทำให้เขาเสียคนนะบางคนเนี่ยทำดีทำดีเป็นพ่อพระเป็นแม่พระนะดีมากนะครับนะจนจนเขาไม่เกรงใจอ่ะนะจนเขาแบบไม่เห็นค่าในตัวเราเนี่ยถ้าท่านใดเป็นลักษณะอย่างนี้คุณต้องเริ่มถอยแล้วนะ เพราะเพราะว่าคุณเองมันไม่มีประโยชน์อ่ะนะครับการที่เราทำอะไรให้ใครสักคนหนึ่งด้วยความที่บริสุทธิ์แต่เขาไม่เห็นคุณค่าเลยแหละเขาเห็นเราเป็นแค่เอ่อคนที่ ดีกับเขานะเวลาลำบากเขาถึงนึกถึงเราเวลาสุขสบายเขาก็ไปอยู่กับคนอื่นอะไรเงี้ยอันนี้คุณจะต้องนะลดสถานะให้เป็นนะเพราะไม่ฉะนั้นแล้วคุณจะทุกข์ทุกข์หนักกว่าเดิมด้วยนะครับนะเขาเรียกหรือเขาเรียกว่าทำดีจนไร้ค่าเนี่ยประมาณเนี้ยน่ากลัวมากนะนะมันเจ็บนะไอ้คำเนี้ยทำดีจนไร้ค่าเนี่ยนะครับนะก็ส่วนใหญ่ก็ไม่เกิดจากใครหรอกส่วนใหญ่ก็เกิดจากพ่อแม่เราเนี่ยแหละ <laughs> นะคือพ่อแม่รักเราไงแต่เราไม่เห็นคุณค่าเขาเนี่ยนะหัวอกพ่อแม่ก็จะเจ็บอย่างเงี้ยแหละนะจะประมาณนี้นะก็ให้ถนอมน้ำใจกันนะครับนะเอาละนะเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะดาวพฤหัสบดี นะครับดาวพฤหัสบดีเองนะครับนะท่านเป็นดาวเจ้าเรือนสหชะ นะเขาเรียกว่าสหชะไปปุตตะแปลว่าเพื่อนเยอะสังคมมากนะสื่อโซเชียลต่างๆการประชาสัมพันธ์นำพามาซึ่งทรัพย์สินเงินทองเดินตาก็ถือว่าดีนะเป็นการเปิดตลาดแต่ส่วนหนึ่งก็อีกมาจากเจ้าเรือนอริอริปุตตะก็แปลว่าเอ่อบางครั้งนะครับนะตัวเราเองก็อาจจะไม่ได้สมหวังสักเท่าไหร่นะอาจจะติดติดขัดขัดได้เพราะอริก็แปลว่าอุปสรรคปุตตะแปลว่าสิ่งที่ปรารถนาลูกหลานอะไรต่างๆนะสินค้าอาจจะชำรุดหรือหรืออาจจะทำให้เป็นสาเหตุที่ทำให้ตัวเราเสียชื่อเสียงในลักษณะต่างๆก็ได้นะครับก็มีทั้งดีและก็ไม่ดีนะเดี๋ยวเราดูซิว่าไพ่อยากจะเตือนเรื่องอะไรนะครับนะเอาละนะครับไพ่ก็ได้ไพ่พระศิวะเอาละนะครับนะ คำว่าสหชะไปอยู่ในเรือนของปุตตะนะครับนะเขาบอกว่าถ้าเกิดท่านใดเนี่ยนะครับเข้าสังคมมาก ก็อยากจะให้ปลีกวิเวกเข้ามาหน่อยนะให้มีเวลาให้กับตัวเองนิดนึงนะครับนะให้ทบทวนเรื่องต่างๆนิดนึงนะครับนะเพราะการว่าดาวเจ้าเรือนสหชะแปลว่าสังคมคนหมู่มากใช่ไหม เราเข้าหาคนมากไปเหนื่อยไปนะไปแคร์ความรู้สึกคนมากไปเพราะอีกส่วนหนึ่งมาจากเจ้าเรือนอริไง อริในราศีมีนอริปุตตะเนี่ยนะครับนะไป take care ไปเอาใจใส่ไปอะไรประมาณนี้นะครับและบางครั้งอาจจะทำให้เราเองรู้สึกเหน็ดเหนื่อยแล้วมัน มันคิดอะไรไม่ออกอะนะครับนะก็ท่านก็บอกให้ให้มาดูย้อนดูตัวเราเองหน่อยให้อยู่ตัวเองนิดนึงปลีกตัวเองออกมาหน่อยนึงนะนั่งสมาธิฝึกจิตดูจิตดูใจอะไรเนี่ยประมาณนี้นะก็จะทำให้ตัวเราเองเนี่ยลดความผ่อนคลายเพราะต้องเข้าใจเลยว่าชาวราศีตุลตอนนี้เป็นคนที่ต้องเข้าหาคนเยอะต้องดีลคนเยอะแล้วการที่เราดีลคนเยอะเนี่ย มันย่อม มีทั้งดีแล้วก็ไม่ดีไงไอ้ดีก็ไม่มีปัญหาหรอกแต่ถ้าไอ้ไม่ดีมันจะทำให้เราเนี่ยหมดความมั่นใจและทำให้เราท้อและทำให้เราคิดจิตตกทำให้เราเซ็งใช่ไหมเออเนี่ยการที่พระศิวะท่านนั่งสมาธิก็เป็นการชี้นำว่าเออให้เราดูตัวมาดูจิตตัวเราเองนะนะผ่อนคลายบ้างอะไรบ้างนะครับนะอย่าหักโหมจนเกินไป อะไรประมาณนี้นะก็จะช่วยได้เอาละเดี๋ยวเรามาดูดาวพระศุกร์กันนิดนึง ดาวพระศุกร์อ่านไปแล้ว <laughs> ก็คือตัวเราเราดูดาวพระเสาร์ นะครับดาวพระเสาร์เนี่ยเป็นเกษตราธิบดีเลยโอ้โหอันนี้เขาแปลว่าเทพเจ้าแห่งหลักทรัพย์เลยแล้วตัวเราเองก็เข้าไปอยู่ด้วยนะครับนะ ก็ต้องบอกความสำเร็จก็อยู่ด้วยตรงนี้จริงๆแล้วเนี่ยนะครับชาวราศีตุลเนี่ยดาวพระศุกร์ดาวพระ พระพุธดาวพระเสาร์เนี่ยถือว่าให้คุณกับดวงชะตาทำให้ก่อร่างสร้างตัวมีเงินมีทองมีความเจริญก้าวหน้าเดี๋ยวดูซิว่า ไพ่อยากจะบอกเรื่องอะไรให้เจริญยิ่งๆขึ้นไป นะให้สำเร็จไปอีก โอเคเขาบอกโหคุณจะเจริญเนี่ยนะช่วงนี้เป็นช่วงน้ำขึ้นให้รีบตักเลยนะ เป็นช่วงที่คิดไอเดียอะไรมีจินตนาการอะไรคิดจะทำอะไรยังไงเนี่ยดำเนินการไปเลยนะเสสนาคอ่ะงูพันหัวพญานันตราชนะนะคิดอะไรโปรเจกต์อะไรนะทำอะไรให้เกิดเงินเกิดทองคุณลุยเลยคุณจะอยู่เฉยนะครับคิดแล้วก็ทำคิดแล้วก็ทำนะครับจะทำให้คุณเองเนี่ยประสบผลสำเร็จพลิกหน้ามือเป็นหลังมือเลยนะทำให้เรามีโอกาสจับเงินแสนจับเงินล้านได้เลยก็เกิดจากนี่แหละสินค้าบริการความคิดอะไรต่างๆการก่อร่างสร้างตัวนะครับคิดแล้วก็ลงมือทำนะครับจะทำให้คุณสำเร็จเป็นอย่างดีเยี่ยมเลยนะครับนะเอาละเดี๋ยวเรามาดูดาวพระราหูกันนิดนึงนะครับนะดาวพระราหูเองท่านเป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะนะครับปุตตะมรณะเอาละลูกหลานนะสินค้าผลิตภัณฑ์ อะไรต่างๆรวมทั้งไอเดียจินตนาการอะไรประมาณนี้นะครับนะบางครั้งอาจจะคิดไม่ออกบางครั้งอาจจะตึงๆอยากจะทำงานให้มีเงินมีทองมากมายแต่แหมมันมันตึงตึงเหลือเกินนะเดี๋ยวดูซิไพ่อยากจะเตือนยังไงนะครับนะให้ให้เรา อ่ะโอเคนะครับเขาเขาเขาบอกค่อยๆใจเย็นนะครับนะ ปัญหาทุกอย่างเนี่ยมันมีปัญหาขึ้นอยู่แล้วนะครับเราอาจจะมีความรู้สึกในใจขึ้นใต้น้ำอยู่ในจิตในใจเรานะให้เราใจเย็นนะไปจิบน้ำจิบกาแฟก่อนนะแล้วก็ไปเดินปิดนู่นปิดนี่ก่อนอ่ะแล้วค่อยกลับมาทำใจเย็นๆนะให้ตั้งหลักที่เป้าหมายนะครับนะแล้วเราก็ดำเนินไปบางครั้งปัญหาทุกอย่างเนี่ยมันเกิดขึ้นหมดแหละนะครับนะก็ก็ต้องใช้ใจเย็นนะครับรวมทั้งลูกน้องด้วยนะครับนะหรือผู้ใต้บังคับบัญชาอะไรต่างๆก็ใช้พวกคุณคุยกันนะคุยกันด้วยเหตุผล ถกกันด้วยเหตุผลสำหรับเขาเรียก แบบหาทางออกร่วมกันน่ะไม่มีใครถูกไม่มีใครผิดไม่มีใครเพ่งโทษใครนะแต่ถ้าเกิดเราดูแล้วเราจูนแล้วอะไรมันไปไม่ได้ก็ก็ต้องทำให้เขาเข้าใจว่าเออคุณไปต่อไม่ได้เพราะอะไรยังไงนะก็ให้จบกันด้วยที่เขาไม่ให้ไม่ให้เขามีอะไรติดอยู่ในใจอ่ะเพราะการที่เขามีอะไรติดในใจเนี่ยมันจะเป็นผลร้ายกับเราในอนาคตไงนะครับนะก็ให้มันเคลียร์กันว่าเออของคุณตรงนี้ไม่ได้นะอะไรยังไงก็ว่ากันไปนะครับก็จะทำให้นะครับตัวเราเองเนี่ยผ่านพ้นเรื่องที่มันไม่ดีไปได้นะครับนะเอาละนะดูเรามาดูดาวพระเกตนิดนึง ดาวพระเกตเองตอนที่ท่านอยู่ในราศีเมถุนนะครับนะในช่วงของวันที่สี่ไปจนถึงวันที่ยี่สิบห้าเนี่ย เขาเรียกว่าดาวเจ้าเรือนสุภะไปกระตุ้นให้เราเองเจอผู้คนมากมาย นะครับทำให้เราเองเนี่ยพบเจอคนใหญ่คนโตที่สามารถที่จะ ผลักดันให้เราเองเปิดโอกาสให้ตัวเองให้เราเองมีผลงานให้เรามีความเจริญรุ่งเรืองอันนี้ถือว่าดีนะนะครับจะดูซิว่าถ้ามันจะเป็นอย่างนั้นเนี่ยเราต้องทำยังไง คนมาสนับสนุนเราคนจะมาผลักดันเราหรือช่วยเหลือเราเนี่ยเราจะต้องทำยังไงบ้างนะครับโอเคอยู่นิ่งไม่ได้ นะสตือรือร้นเลยทำให้เขาเห็นว่า ขอบพระคุณมากที่คุณไว้วางใจนะครับผมจะไม่ทำให้คุณผิดหวังนะครับรับรองได้เลยคือขันอาสาเลยอะนะครับนะไม่ใช่ว่าเออเดี๋ยวขอดูก่อนนะเดี๋ยวขอคิดนิดนึงเดี๋ยวอ่ะเนี่ยเดี๋ยวโอกาสจะไปตกอยู่ที่คนอื่นในเมื่อเขาไว้วางใจเรานะครับให้เราไปทำหน้าที่ภาระบางสิ่งบางอย่าง นะเราขันอาสาทำให้เขามีความรู้สึกว่าเราเนี่ยทำให้คุณได้แน่นอน คุณเลือกคนไม่ผิดแล้วที่คุณมาเลือกเราเนี่ยนะเราผมจะทำให้คุณเองไม่ผิดหวังนี่ต้องอย่างนี้เลยนะครับไพ่นะครับศิวนาฏราชนะครับนะท่านเป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงว่าอยู่เฉยไม่ได้แล้วนะครับนะต้องขันอาสาคุณถึงจะสำเร็จเอาละหลังจากนั้นนะครับท่านก็จะย้ายไปในวันที่ยี่สิบห้านะ นะ Merry Christmas ก็ไปอยู่ในราศีพฤษภ เขาเรียกว่าดาวเจ้าเรือนมรณะ นะครับอันนี้ตามพระศุกร์แล้วนะ นะครับไม่ได้ตามพระพุธนะตามพระศุกร์ไปแล้วเพราะว่าพระศุกร์ท่านเป็นดาวเจ้าเรือนในราศีพฤษภ ก็ต้องบอกว่าจะตามไปมรณะพันธุก็คือจะทำให้เราเองเนี่ย ยุ่งยุ่งเกี่ยวเรื่องของการวางแผนเกี่ยวเรื่องของคนที่บ้านเกี่ยวเรื่องของญาติพี่น้องเกี่ยวในเรื่องของการก่อร่างสร้างตัวออกได้หลายอย่างนะอ่ะเดี๋ยวดูซิว่า ไพ่อยากจะมาบอกอะไรยังไงนะครับนะเพราะว่ามันมีเกณฑ์ที่เครียดนะครับนะครับคนที่บ้านหน่อย โอเคพญาครุฑ เขาเรียกการเจรจาการต่อรองหาข้อ สรุป นะครับที่ดีที่สุดสำหรับสองฝ่ายคือไพ่นี้ต้องดีที่สุดสองสองฝ่ายนะไม่ใช่ว่าคุณอยากได้บางสิ่งบางอย่างแล้วแล้วอีกคนนึงเสียเนี่ยยังไงมันดีลไม่ได้ละคือประมาณ ห้าสิบ ห้าสิบอะนะครับนะหรือหรือเราอาจจะเสียเปรียบหน่อยสี่สิบเขาได้หกสิบอย่างนี้ก็โอเคอยู่นะครับนะเพราะไพ่นี้เป็นไพ่ประนีประนอมนะครับต่างคนต่างเก่งนะไพ่เนี้ย ไม่ใช่ว่าเราเองแบบ โนเนมนะตัวเราเองก็เป็นระดับบิ๊กเหมือนกันตัวเราก็เก่งมีความสามารถแต่ว่าเราหาทางออกนะครับนะที่เป็นทางกลางเพื่อให้ประโยชน์ด้วยกันทั้งสองฝ่ายนะครับนะเพราะว่ามันมีเกณฑ์ที่จะขัดแย้งอยู่ เพราะคำว่ามรณเอ่อเพราะคำว่ามรณะเนี่ยไปพันธุเนี่ยมันออกได้หลายอย่างบางทีมีเรื่องของคดีแย่งสมบัติกันละคุยกันคนละครึ่งซิได้ไหมนะอ่ะถ้าไม่ได้หกสิบ สี่สิบได้ไหมแต่ถ้ามันมากกว่านั้นก็ต้องนะครับศาลตัดสินแล้วล่ะเพราะมันเอาเปรียบมันเกินไปนะครับนะเออก็ประมาณนี้นะครับนะก็นั่นแหละค่อยๆคุยกันค่อยๆเจรจากันนะครับถึงจะได้ผลประโยชน์ที่ดีด้วยกันทั้งสองฝ่ายก็ถือว่าดีมากนะครับนะเอาละนะครับนะก็ยังไงก็กราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาดูแวะเข้ามาชมนะครับหากผมผิดพลาดประการใดยังไงต้องกราบขอขมาอภัยด้วยนะครับนะท่านใดถูกอกถูกใจขอความกรุณากดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งติดตามและท่านใดถูกใจหนักเข้าอีกนะก็สามารถร่วมเป็นผู้มีคุณสนับสนุนช่องของอาจารย์เกตุเก้าจะเลี้ยงน้ำชากาแฟก็ตามรหัสพร้อมเพย์ข้างล่างนี้เลยอาจารย์ก็จะชื่นใจแล้วก็ขอบใจทุกครั้งเลยนะครับนะก็ขอให้ทุกท่านรวยๆเฮงๆปังๆนะครับผมเกตุเก้าฮินดูทารอทสวัสดีครับ
ครับผมอาจารย์เกตุเก้าฮินดูทารอทเดี๋ยวนี้ฝากประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับ อันนี้เขาเรียกว่า ดวงพิชัยสงครามนะครับ นะก็จะเป็นการเสริมเคล็ดต่างๆนะฮะที่เกี่ยวกับเรื่องของเอ่อสิ่งมงคลก็คือ หลักๆก็คือการบูชาดวงแล้วนั่นแหละฮะเราก็จะใช้วันเดือนปีเวลาเกิดจังหวัดเกิดของเรานะแล้วก็ผูกดวงขึ้นมานะแล้วก็เขียนตาม ตำรานะครับก็จะได้มาเป็นดวงพิชัยสงครามแบบนี้นะครับก็สำหรับผู้ที่สนใจเนี่ยก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะระยะเวลาในการทำก็อยู่ประมาณสามสิบวันที่ดวงดีอยู่แล้วเนี่ยก็เสริมให้ดียิ่งขึ้นไปนะครับส่วนคนที่ดวงตกก็เป็นการแก้เคล็ด นะทำให้หนักและกลายเป็นเบา
มีลูกค้าหลายๆท่านนะครับที่เข้ามาถามผมว่าอาจารย์ดวงพิชัยสงครามเนี่ย ดียังไงนะครับก็เอาอย่างนี้นะฮะเดี๋ยวผมอธิบายสั้นๆนะครับดวงพิชัยสงครามให้เรานึกถึงนะครับพ่อแม่พี่น้องกัลยาณมิตรที่ดีคือคนที่รักเรามากๆแล้วกันเนาะคอยประคับประคองตอนช่วงที่ดวงเราดีท่านก็คอยเสริมให้ดีขึ้นตอนช่วงที่เราดวงตกก็คอยประคับประคองทำให้ตัวเราเองเนี่ยผ่านพ้นอุปสรรคไปได้โดยปริหารอยู่เนืองๆแต่เราก็ต้องบูชาท่านด้วยนะครับท่านจะอยู่กับเราตอนที่เราไม่ว่าจะสุขหรือไม่ว่าตอนที่เราจะทุกข์ท่านก็จะอยู่กับเราตลอดให้นึกถึงสภาพอย่างนี้นะฮะแล้วทำครั้งเดียวเนี่ยก็อยู่กับเราไปตลอดชีวิตนะครับก็ถือว่าให้คุณกับดวงชะตาเนี่ย มากเลยนะฮะบางคนมีกำลังทรัพย์นะครับแต่ขาดศรัทธาก็ไม่ได้ทำบางคนเนี่ยมีศรัทธามากแต่ก็ขาดกำลังทรัพย์ก็ไม่ได้ทำนะฮะก็มีแต่คนที่มีทั้งกำลังทรัพย์และก็มีศรัทธาถึงจะมีโอกาสได้ทำนะและยิ่งถ้าเป็นสมัยก่อนยิ่งหนักเลยมีทั้งศรัทธามีทั้งกำลังทรัพย์แต่หาคนทำให้ไม่ได้นะครับผมนะ แล้วสำหรับผู้ที่สนใจนะครับก็ผมมีข้อมูลนะครับอยู่ในช่องของผมใน playlist นะฮะก็เข้าไปดูข้อมูลก่อนนะครับนะก่อนที่จะติดต่อเข้ามานะครับขอบพระคุณครับ
ครับสวัสดีครับผมอาจารย์เกตเก้าฮินดูทารอตนะครับเดี๋ยวขอประชาสัมพันธ์สักนิดนะครับนะตัวผมเองนะครับเป็นคนที่ไว้ผมยาวมาตั้งแต่ปีห้าสิบจนถึงปัจจุบันหกสิบสี่ก็ล่อไปสิบสี่ปีแต่ปัญหาของอาจารย์เนี่ยผมร่วงทุกวันนะหน้าของอาจารย์เนี่ยนะครับข้างหน้าของของอาจารย์เนี่ยนะล้านแล้วด้านข้างก็ล้านแล้วนะครับอาจารย์ก็ค่อนข้างที่จะกังวลเรื่องนี้พอสมควรทีนี้อาจารย์ไปเห็นพี่เขยของอาจารย์จากคนที่เป็นคนหัวล้านอยู่ดีๆนี่ผมขึ้นมาดกดำสวยงามนะอาจารย์ก็โอ้โห ก็เลยถามเขานะครับว่าเป็นอะไรยังไงเขาก็เลยแนะนำนะครับยี่ห้อนี้มาอาจารย์ก็เลยลองเอาไปใช้ดูก็ปรากฏว่าได้ผลจริงผมของอาจารย์เนี่ยก็เพิ่งก็เริ่มจะขึ้นนะเพราะอาจารย์เพิ่งเริ่มใช้นะครับนะแต่ทีนี้ก็ต้องบอกว่ายี่ห้อนี้เป็นยี่ห้อที่แบบโหของปลอมเนี่ยนะเยอะมากอาจารย์ก็เลยนะ เข้าไปที่ศูนย์เลยไปไปถามเลยนะว่ามันเป็นยังไงเขาก็บอกเลยว่า นะครับยี่ห้อนี้นะครับนะมีของปลอมเยอะนะครับนะถ้าเป็นไปได้ให้ซื้อผ่านศูนย์จะดีกว่านะครับแล้วราคาศูนย์เนี่ยจะมีแค่สองราคาคือราคาสมาชิกกับราคาขายปลีกหกร้อยหกสิบนะครับนะอาจารย์ก็เลยตัดสินใจสมัครสมาชิกเลยเพื่อต้องการของแท้นะครับนะก็ สันนิษฐานได้เลยถ้าราคาต่ำกว่าหกร้อยหกสิบนะครับก็แปลว่ามีโอกาสเป็นของปลอมสูงนะครับนะท่านใดสนใจก็สามารถนะครับสั่งผ่านอาจารย์ได้นะครับนะตามเบอร์ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า ศูนย์ หนึ่ง ห้า เก้า ห้า เก้านะครับนะเอาละยังไงก็กราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับผมเกต้าฮินดูทารอทสวัสดีครับ